ถามตอบข้อสงสัย ถาม รู้ที่เกิดจากความคิด กับรู้ที่เกิดจากความรู้สึกตัว ต่างกันอย่างไร วิมุตติธรรม ตอบ รู้ที่เกิดจากความคิด เป็นรู้ที่เกิดจากการคิดเอาเอง จากอาการที่จิตคิดปรุงแต่งขึ้น โดยอาศัยความจำได้หมายรู้ ที่เคยจดจำไว้ในจิต หรือก็คือการใช้ความคิดของตนเอง ที่ได้สั่งสมมาจากการอ่าน การฟัง แล้วนำความรู้ที่ได้นั้นมาตีความ เพื่อหวังจะทำความเข้าใจในสิ่งนั้นๆ ดังนั้น รู้ด้วยความหลงยึด หลงแบก จึงไม่สามารถนำพาจิตออกจากทุกข์ได้จริง แต่กลับเป็นเหตุให้จิตเป็นทุกข์มากขึ้น เพราะรู้จากคิด จะปิดกั้นไม่ให้ผู้หลงเกิดความรู้สึกตัวได้ตามเป็นจริง และเป็นเหตุทำให้ผู้หลงกลับเชื่อมั่นในตนเองมากขึ้น ว่าตนเองนั้นเป็นผู้รู้แล้ว เข้าใจแล้ว นั่นคือยิ่งเพิ่มความมีตัวตน เพราะความไม่รู้แจ้งของจิต จากการได้เห็นความจริงด้วยตัวจิตเอง รู้ที่เกิดจากความรู้สึกตัว เป็นรู้ที่เกิดจากจิตที่มีสติตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันขณะเนืองๆ ผ่านความรู้สึกตัว หรือการรับรู้สภาวะของกายใจตนเองได้ตามเป็นจริง จึงเป็นรู้ที่เกิดจากการเห็นความเคลื่อนของสิ่งต่างๆ ในลักษณะที่มีความเกิดดับไปเป็นธรรมดา ดังนั้น ความรู้สึกตัว หรือการมีสติตั้งมั่นอยู่จริง จึงเป็นเหตุให้จิตตื่นรู้ และนำพาจิตออกจากทุกข์ได้ในที่สุด จากการได้เห็นประจักษ์แจ้งตามธรรมที่ปรากฏ